สวัสดีครับ อยู่ผมเต Just a Golf นะครับ ในช่วง Just A Taste Rating Zone นะครับ ก็คือช่วงที่เราจะให้คะแนนไม้นั่นเองครับผม <laughs> ก็อยากจะบอกครับว่าไม้ที่เราไปลองกันในวันนี้นะฮะ เป็น Driver ครับ เป็น Driver ของค่าย Bridgestone นั่นเองครับ ค่าย Bridgestone ก็มี Driver ของตระกูล B series ออกมาใหม่นะครับโดยที่ผมได้ไปลองของเซตนี้ก็คือไปลองเจ้าตัว B สอง หรือว่าตัว B ทู ของ B series ของ Bridgestone นั่นเองนะครับผม Bridgestone นั้นเดิมก็คือ Tourstage ล่ะครับผม หรือว่า Tourstage Bridgestone นั่นเองครับผม และคนจะรุ่นจะเขาเรียกว่าจะชินกับชื่อ เจ จี เจ จี อาร์ นะฮะ แล้วก็ Tourstage นะฮะ ของทาง Bridgestone แต่ตัวนี้ก็คือเป็นตัว Bridgestone B Series นั่นเองครับ ก็คือตัว B ทู นะครับ เทคโนโลยีที่มากับเจ้าตัว B ทู หลักๆ ก็นอกจากเรื่องของ suspension core ที่รับการอัปเกรดแล้วนะครับ เปลี่ยนจากอลูมิเนียมเป็นไทเทเนียม แล้วก็มีการใส่เจ้าตัวโพลิเมอร์เข้าไปในแคปซูลของเจ้าตัว suspension core ไปแล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องของ power milling face นะครับ ก็ยัง มาแล้วก็อัปเกรดจากเจ้าตัว Tour B รุ่นที่แล้วนะครับ ก็คืออัปเกรดให้ว่าตรงปลายไม้แล้วก็ตรงโคนไม้นะครับ ตรงปลายใบกับหน้าใบของหน้าไม้เนี่ย มันมีการ milling เพิ่มขึ้นนะครับทำให้เวลาตีไปแล้วเนี่ย โอกาสที่จะมีลูกตรงจากการที่มันกัด spin มากขึ้นเนี่ย ไม่บานออกเงี้ยครับ ไม่บานออกเยอะเงี้ยนะฮะ แต่ว่ากลับเข้ามาเป็นแนวตรงอย่างนี้มากขึ้น ก็มีมากขึ้นนั่นเองครับนะฮะ <coughs> ก็คือตรงตรงตรงปลายกับตรงท้ายใบหรือว่าตรงปลายกับตรงโคนไม้เนี่ยก็จะมีการ milling ให้ให้มัน rough หรือให้มันสากกว่าตรงกลางนะครับเพราะตรงกลางก็มี suspension core แล้วก็หน้าไม้ที่บางอยู่แล้วเนี่ยจะช่วยดีดลูกออกไปนั่นเองครับ แล้วก็ไม้ก็มี hybrid crown เหมือนเดิมครับ hybrid crown ก็ก็คือเป็นข้างบนก็เป็นภาษาไทยเรียกว่าเป็นคาร์บอนนะฮะเป็นคาร์บอนแล้วก็มันจะมีช่องว่าง gap ระหว่างเจ้าตัวตัวเขาเรียกว่าตัว structure ที่เป็นไทเทเนียมนะฮะแล้วก็เวลาประกบกันลักษณะนี้เมื่อมาไม้ไม้กระดองไม้มีการโก่งขึ้น deformation ไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวยุบยืดนั่นเองนะครับผมก็เพิ่ม ball spin นั่นแหละครับ เอาให้มันทะลุทะลวงกันไปเลยนะฮะ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเรื่องนอกจากนั้นนะครับเจ้าตัวนี้ก็ยังทำเป็น Draw Bias ครับทำเป็น Draw Bias ก็คือมีหมุดน้ำหนักถ่วงที่ด้านล่างนะครับผมตรงตรงมาทางตูดหน่อยมาข้างข้างในหน่อยนะครับผม เจ้าตัวนี้ครับก็สามารถปรับที่คอได้นะครับ ก็คือเป็น sleeve นั่นเองครับ ปรับองศาได้นะฮะ แต่ว่าไม่สามารถปรับ personalize ได้นะครับ ก็คือเซตมาเป็น Draw Bias นั่นเองนะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นนอกจากเรื่อง crown เรื่อง Draw Bias เรื่อง power milling face แล้วเนี่ย ก็กลมกล่อมดีเหมือนกันครับ ความรู้สึกในการตีตอนตีเนี่ย ความรู้สึกคือ พอเราจดลงมาแล้วเนี่ยหน้าไม่ได้ดูปิดจนจนจนคิดว่ามันต้องเป็น Draw Bias แบบใช้หน้าปิดช่วยนะฮะ นี่คือเซตน้ำหนักไว้แล้วก็อาจจะมีอ่าเขาเรียกว่า ปลายใบเกี่ยวซ้ายนิดๆนะฮะ ลักษณะมันก็จะดูไม่ได้ปิดจนตกใจหรือว่าปิดจนเรากลัวว่ามันเป็นไม้ Draw Bias เหมือนยุคก่อนๆนะนะฮะ แต่ว่าถามว่ามันหัวใหญ่ไหม ก็หัวใหญ่ครับ หัว full size สี่ร้อยหกสิบ ซีซี ที่แค่ว่าทำให้เป็นสีดำแล้วทำเป็นสีด้านแล้วมันจะดูไม่ได้ใหญ่ บานออกเหมือนกับสมัยก่อนที่มีค่ายหนึ่งก็บอกว่า TaylorMade เอ็ม ทู แล้วกันนะฮะ ยุคปี สองพันสิบเจ็ด เอ็ม ทู สีเขียวอะครับนะอันนั้นคือจะดูใหญ่เริ่มเทิมเลย แต่อันนี้คือจะไม่ได้ดูใหญ่ขนาดนั้นนะฮะ ก็จะดูแบบว่าลักษณะประมาณว่ามันจะบานนิดๆแต่ไม่ได้บานมาก มันจะบานตรงตรงท้ายนิดหนึ่งนะฮะ ความรู้สึกตอนตีเสียงดีครับ แต่ว่าจะไม่ได้เปี้ยงปังเหมือนกับพวกรุ่น high core หรือว่ารุ่นที่เป็น อ่าหน้าที่ ใช้ material ที่เป็นไทเทเนียมแบบอื่นนะครับเจ้าตัวนี้เป็นไทเทเนียมปกติไทเทเนียมที่ใช้นะฮะกับเสียงของ power milling เนี่ยผสมกันแล้วเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเจ้าตัวอื่นๆที่เสียงจะเปี้ยงๆหน่อยแต่ตัวนี้เสียงมันจะเนื่องจากมันมีคาร์บอนด้วยนะเสียงมันก็จะคึบๆหน่อยนะมันก็จะดูไม่ได้ใส กิ้งอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่า feel ตอนตีรู้สึกดีไหม feel ตอนตีรู้สึกดีระดับหนึ่งครับผม ถือว่าน่าจะถูกใจแฟนๆของ Bridgestone หรือแฟนๆของไม้ Golf ญี่ปุ่นอยู่ระดับหนึ่งเลยแหละเพราะว่ามันเป็นไม้ที่มีความรู้สึกว่าตีไปแล้วไม่ได้กระด้างจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แข็งเป๊กขนาดนั้นด้วยครับคำว่ากระด้างที่ผมพูดหมายความว่าตอนที่เข้า Impact อะครับ ความรู้สึกไม่ได้เหมือนกับว่ามันแข็งทื่อไปหมดอันนี้มาจากการที่เขาใส่เป็น โอ อี เอ็ม spec มานะฮะส่วนความรู้สึกของหน้าไม้เมื่อตีดอนเนี่ยถามว่านุ่มไหมก็บอกว่านุ่มดีรู้สึก vibrate ที่เข้ามาจะเป็น vibrate ที่ค่อนข้างใสนะครับไม่ได้เป็น vibrate ที่แน่นๆเหมือนกับไม้ปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ที่ที่ผมมีอย่างกับพวก เอ็ม วัน หรือ เอ็ม ทู ที่ผมมีเนี่ยเวลาโดน Impact ดีเนี่ยมันจะกระด้างนิดๆนะฮะแต่จริงๆมันก็มันก็นิ่มแหละแต่ว่ามันแค่มันจะรู้สึกไม่ไม่เท่ากับตัวไม่ไม่ได้นิ่มแบบว่าใสกิ้งไม่ได้แบบจะพูดไงดีวะไม่ได้เหมือนไม้ญี่ปุ่น high core ไม่ได้เหมือนไม้ญี่ปุ่น high core แล้วก็ไม่ไม่ได้แข็งเท่ากับพวกไม้อเมริกาแต่ว่ามันก็จะอยู่กลางๆคือแบบว่านิ่มแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะนิ่มดีดขนาดนั้นนะครับแล้วก็ถามว่าเจ้าตัวนี้คุ้มค่ากับการซื้อไหมหรอผมตอบได้เลยว่าความคุ้มค่าแต่ละคนไม่เท่ากันแต่ถ้าจะให้ผมตอบตัวนี้ผมคิดว่าสำหรับนัก Golf มือใหม่นัก Golf สมัครเล่น High Handicap หรือจะเป็น Low Handicap แล้วแต่ว่าต้องการไม้ตีง่าย Driver ที่หยิบมาแล้วมันให้บอลทางเดียวก็คือให้ทาง draw หรือไปทางซ้ายอ่า consistency เข้าซ้ายมากกว่าที่จะออกขวาหรือให้เราปรุงแต่งช็อต มากนักก็ตัวนี้ก็ให้ความเสถียรที่ดีครับแล้วก็บอกเลยว่าเหมาะสมกับนัก Golf ที่เป็น High Handicapper หรือว่าเป็น Mid Handicapper ด้วยนะครับก็คือตั้งแต่ สิบ ลงไปนะครับได้แต่ถ้าเก้าขึ้นมาเนี่ยก็สำหรับผู้ที่ขี้เกียจซ้อมแล้วก็อยากตีสบายๆแล้วครับ <laughs> ก็จากผลเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ได้พูดมานะฮะเจ้าตัวนี้ผมก็ให้อยู่ที่แปดคะแนนครับผมถามว่าทำไมให้แปดคะแนนผมว่าหนึ่งคือเป็นไม้ญี่ปุ่นที่ค่อนข้างจะจับต้องได้ง่ายนะฮะแล้วก็ Bridgestone ก็พัฒนาไม้ตัวเองมาเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้องไปพูดถึงลูก Golf เนาะเดี๋ยวเราพูดถึงไม้ Golf เนี่ยเขาก็พัฒนามาเรื่อยๆครับแล้วก็ผมก็เริ่มเห็นว่าไม้เขาก็มีความ ที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงมาพอสมควร แล้วก็เริ่มเป็นลักษณะว่าไม่ได้ญี่ปุ่นจ๋าจนเกินไปเหมือนสมัยก่อน มีความเริ่มสากลมากขึ้น เริ่มเริ่ม worldwide มากขึ้น เวลาเราดูจาก top line ดูจากอะไรก็จะดูไม่เหมือนกับไม้ญี่ปุ่นสมัยก่อนเท่าไหร่แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่า Bridgestone ก็ประสบความสำเร็จนะฮะ คนมาใช้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ผมก็คิดว่าสำหรับนัก Golf มือใหม่ที่ต้องการจะใช้ไม้ญี่ปุ่น Bridgestone ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ อ่าแนะนำแล้วก็อยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะก็ก่อนที่จะซื้อหรือก่อนที่อะไรก็ไปลองก่อนได้นะครับ จริงๆต้องไปลองก่อนเลยแหละนะฮะ เพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งในข้อตัดสินใจของเราเนาะที่จะเสียตังค์นะครับ แล้วอยากจะบอกว่า Bridgestone ตัวนี้ไม่ได้เชียร์แต่ว่าเหมาะกับนัก Golf เยาวชนไหมเหมาะเหมาะกับนัก Golf หญิงไหมตีได้นะครับก็ถ้าถ้าหัวนี้นะแล้วไปใส่ก้าน lady ตีได้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็จะตีง่ายด้วยนะครับผมโอเค ก็ทั้งหมดทั้งมวลครับแปดคะแนนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆนะครับ ในชีวิตการเล่น Golf ของทุกคนนะครับ นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือกไม้หรือว่าทำให้ทุกคนมีความสุขเฮฮาปาร์ตี้ใน <coughs> สนาม Golf เล็กๆน้อยๆไม่ในชีวิตในการเล่น Golf เล็กๆน้อยๆก็ดีใจแล้วนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้คนมาดูเยอะๆนะฮะคนจะได้เห็นอะไรแบบนี้แล้วก็น่าจะตี Golf มากขึ้นนะครับผมคนที่เล่น Golf ก็อาจจะได้ข้อมูลอะไรเล็กๆน้อยๆที่พอจะเป็นประโยชน์นิดเดียวก็ยังดีนะครับ แล้วก็ลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเทปอาเทปเราหน้าเราจะไปลองอะไรยังไงกันก็ติดตามกันได้ที่ช่อง Just a Golf นะครับ แล้วก็รายการ Just A Test ของผมนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ไว้เจอกันเทปต่อไปครับ บ๊ายบาย